ช่วงนี้คุณธัญชนกศรีธเนศชัยจะพาไปตะลุยประเทศสิงคโปร์กัน
ใช่ค่ะ แล้วเราจะมาดูกันสิคะว่าเงิน พัน บาท หรือว่า สามสิบเก้า เหรียญของสิงคโปร์นะคะ
ครับ
จะสามารถกินอะไรเที่ยวอะไรได้ได้บ้างนะคะ แล้วก็จะเข้า Universal Studio ซึ่งเป็นส
เข้าได้ด้วยเหรอ
สถานที่เที่ยวสำคัญของสิงคโปร์ได้หรือไม่ติดตามคุณธัญชนกค่ะ
ครับ
เริ่มต้นในมื้อเช้านะคะกับอาหารเช้าที่คนสิงคโปร์นิยมรับประทานกันก็จะมี kaya toast นะคะก็เป็นขนมปังทาเนยแล้วก็ใส่ kaya อยู่ข้างในนะคะ ไข่สองฟองไข่ลวกแล้วก็ชาหรือกาแฟร้อนเซตนี้อยู่ที่ สองจุดสอง สิงคโปร์ดอลลาร์หรือถ้าเป็นเงินไทยก็ราวๆห้าสิบหกบาทค่ะ เริ่มต้นการเดินทางของเราก็ต้องไปกันที่เกาะเซนโตซาหรือเกาะมหาสนุกสำหรับการท่องเที่ยวเราเดินทางครั้งนี้ค่ะเลือกใช้แท็กซี่ออกจากที่พักย่านไชน่าทาวน์ค่าเสียหายอยู่ที่ สิบสาม สิงคโปร์ดอลลาร์ ยี่สิบ เซนต์ค่ะครั้งนี้เรามากันสามคนหารแล้วก็ตกคนละ สี่เหรียญสี่สิบเซนต์ค่ะ เกาะแห่งนี้มีทั้งสวนสนุก Universal ที่ใครๆก็ต้องมาเมื่อมาเยือนสิงคโปร์นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหารศูนย์การค้าโรงแรมหรู หลังจากที่เรานั่งแท็กซี่นะคะมายังฝั่งเซนโตซาค่ะซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รวบรวมร้านอาหารและที่สำคัญค่ะสวนสนุกต่างๆไว้ที่นี่อควาเรียมก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะด้านหลังของเราคือ Universal ค่ะที่เรามาครั้งนี้เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะเพราะว่าเดี๋ยวพันบาทจะไม่พอเอาก็จะพาคุณผู้ชมค่ะเดินรอบๆเซนโตซาที่จุดตรงคาสิโนแห่งนี้ค่ะ ราคาตั๋วค่าเข้า Universal เกินงบของเราก็เลยได้แต่ชะเง้อตามองแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ด้านนอกเหมือนเรามาถึงที่นี่แล้วค่ะจากนั้นเราก็จะไปกันที่ไชน่าทาวน์กันเราซื้อบัตร EasyLink เตรียมไว้แล้วบัตรนี้ราคา สิบสอง สิงคโปร์ดอลลาร์มีค่ามัดจำบัตร ห้า สิงคโปร์ดอลลาร์บัตรนี้นะคะก็ใช้ขึ้นได้ตั้งแต่รถใต้ดินรถบัสแล้วก็ยังซื้อของได้อีกด้วย เราออกจากเซนโตซานะคะแล้วก็ขึ้นรถบัสมาลงที่ Vivo City แล้วก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที จาก Harbourfront มาลงที่ไชน่าทาวน์เราจะพาคุณผู้ชมไปวัดพระเขี้ยวแก้วกันค่ะ ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็คือวัดพระเขี้ยวแก้วค่ะซึ่งอยู่บริเวณย่านไชน่าทาวน์นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ สาเหตุที่คนไทยเรียกวัดพระเขี้ยวแก้วเนื่องจากชั้นบนสุดนั้นได้เก็บพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วหรือว่าพระทนของพระพุทธเจ้าไว้ค่ะวัดแห่งนี้ไม่เสียค่าเข้าชมรวมไหว้พระทำบุญกันได้ตามศรัทธา ไชน่าทาวน์ก็เป็นย่านเมืองเก่าของสิงคโปร์ย่านหนึ่งนะคะ แถวนี้ก็ยังคงมีตึกราบ้านช่องมากมาย แล้วก็มีของฝากราคาถูกที่จำหน่ายกันตลอดถนนเส้นนี้เลยนะคะ ใครอยากได้ของฝากก็แนะนำมาที่นี่ลองเดินมาใกล้ๆกับบริเวณวัดพระเขี้ยวแก้วดูค่ะ ก็จะได้ของฝากไปฝากคนที่บ้านคุณได้ค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ มาแถวย่านไชน่าทาวน์ hawker ชื่อดังนะคะ หรือว่าเป็นออกลักษณะของ food center food court ที่ใครๆมาแถวนี้นั้น ต้องแวะมากินข้าวมันไก่ก็ต้องมาที่ hawker อย่างแม็กซ์เวลล์ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดพระเขี้ยวแก้ว มากินข้าวมันไก่ ร้านชื่อดังเทียนเทียน ค่าเสียหายมื้อกลางวันมื้อนี้นะคะ ไก่ครึ่งตัวข้าวสามถ้วย ตกคนละห้าเหรียญค่ะ จากนั้นเราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปกันที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของสิงคโปร์ที่ใครๆมาที่นี่ก็ต้องมาแหมถ้าไม่มาที่นี่นะคะ ก็เหมือนมาไม่ถึงกันเลย เราไปกันที่เมอร์ไลออนค่ะ นั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีแดงหรือเขียว มาลงที่ Raffles Place เมื่อเราลงมาจาก เอ็ม อาร์ ที Raffles Place นะคะ แล้วก็เดินข้ามถนนมาก็จะมาถึงจุดบริเวณ Marina Bay ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเป็นไฮไลท์สำคัญของท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสิงคโปร์บางคนบอกว่าถ้าไม่มาเจอเมอร์ไลออนข้างหลังนี้ก็เหมือนจะมาไม่ถึงสิงคโปร์ค่ะ ช่วงที่เรามานะคะเป็นช่วงที่เขาปิดปรับปรุงอยู่ก็ทำให้เมอร์ไลออนไม่ยอมพ่นน้ำนะคะ แล้วก็จากจุดชมวิวจุดนี้เองค่ะ จะเห็นทั้งสิงคโปร์ฟลายเออร์นะคะ แล้วก็มารีนาเบย์ด้านหลังค่ะ สิงคโปร์ก็คือสิงโตทะเลและสิงโตทะเลก็คือสิงคโปร์แต่เดิมค่ะมีชื่อว่าสิงกาปุระ มีความหมายว่าเมืองสิงโตหรือเกาะสิงโต สิงโตทะเลเมอร์ไลออนถูกออกแบบขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคณะกรรมการการท่องเที่ยวสิงคโปร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ไปมากันหลายที่แล้ววันนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่ต้องกลับที่พักกันแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ออกมาจาก Raffles Place นั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับที่พักของเราที่ย่านไชน่าทาวน์เติมพลังก่อนนอนกันด้วยอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ขนมผักกาดหรือว่า carrot cake เราฝากท้องกันที่ hawker ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังวัดพระเขี้ยวแก้ว ค่าเสียหาย สาม สิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะ รวมแล้ววันนี้นะคะเราใช้เงินไปทั้งหมด สามสิบหกจุดเก้า สิงคโปร์ดอลลาร์ ไม่เกินงบของเราที่ สามสิบเก้า สิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะ แม้ว่าสิงคโปร์จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่แพงที่สุดในโลก แต่เงิน หนึ่งพัน บาทสำหรับการใช้จ่ายใน หนึ่ง วัน ก็สามารถเที่ยวที่นี่ได้ กินอาหารได้ครบ สาม มื้อซื้อของฝากได้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกกินเลือกใช้แบบไหนค่ะ ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพ ทันชนกศรีธเนศชัย เนชั่นทีวีรายงานจากสิงคโปร์ค่ะ
เห็นแล้วก็สงสารคุณนัชนกนิดๆนะ มีเงินอยู่
ใช่ค่ะ
พัน บาท หรือว่า สามสิบเก้า เหรียญสิงคโปร์แทบจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากนักเลย
เอ้ย ได้ ใช่แล้วอย่างหนึ่ง Universal Studio ก็เข้าไม่ได้นะคะ ไปเมอร์ไลออนก็เมอร์ไลออนก็ไม่พ่นน้ำนะ แต่ก็ไปถึงแล้วนะคุณชนกยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าสิงคโปร์นะคะเป็นประเทศหนึ่งที่มีค่าครองชีพที่สูงมาก ถ้านักท่องเที่ยวจะเดินทางไป ก็ต้องเตรียมเงินไว้จำนวนหนึ่งเนาะหรือว่าไปในที่ที่คุณทัชนกแนะนำนะคะ ที่ที่ไม่เสียค่าเข้าชม หรือว่าทานอาหารที่ถูกหน่อย
ใช่ครับ แต่ว่าถ้างบประมาณเนี่ยจำกัดจริงๆอ่ะผมแนะนำไปประเทศอื่นๆในอาเซียนอย่างเมียนมาของคุณอรวีก็ได้ หรือว่าไปประเทศเวียดนามอย่างของผมก็ได้นะครับ
ค่ะ
รับรองว่าไม่แพงอย่างแน่นอนครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการสวัสดีอาเซียนแล้วนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับ